พาเด็กๆมาเล่นน้ำครับวันนี้ พาเด็กๆมาเล่นน้ำทุ่งใหญ่ มองไหนมันเลิกโอ้น้ำไหลเด้เนี่ย
มันขึ้นแล้ว
โอ้น้ำไหลว่ะ มันตะเล่นดอกมันหนาว
หนาวก็ว่าดอกมันลึก ต้องไปหาหมองไม้
มันเลิก
เอาอีวิวหาตัว
ทุ่งใหญ่บ้านหนองโดนนะครับ น้ำเยอะมากเลยเด็กๆเล่นน้ำไม่ได้
ไว้นะ
สิพากันไปเล่นไสอีก ย่างเล่นซื้อก็ได้ดอก พุ่นไป พุ่นน่ะไปเล่นหมองพุ่นน่ะหมองไอ้พุ่นน่ะมันจะงาม
ไป
นั่นน่ะไป
อะไร
อันนี้เขาน่าจะดัดเห็นเป็นรูปหัวใจเนาะ นี่นะ
ไปชนะไม่เห็นเธอ
ฮะ
ถ่ายรูปจ้ะ ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก
ไปเลยทุกคนต้อง
เปิดเชื่อมไวไฟผ่อน
เอฟเฟกอะเอฟเฟกอีกว่ะ เห็นแล้วหัวแล้ว
ลูกหมาก็ต้องมิ้วตัวน้อยกูมูแต่ในห้อง
ตึกตึก
เออ น้อยกูมู
ใช่แล้ว
เป็นอย่างพากันหน่อย สาใหญ่สากูมูจ้ะ เราถ่าย เฮ็ดมือกว้างก็เก่าเฮ็ดมือกว้างก็เก่า ถ่ายแล้วเฮ็ด จะหุบมือแบะ เออ ก็จะอุ้มตะเวนน่ะ เดี๋ยวมันอยากไว้
<laughs>
ว่ามันไทยจริงๆ
วันนี้พาเด็กๆมาเล่นน้ำแต่น้ำมันลึก ก็เลยไม่ได้เล่นนะฮะ น้ำเยอะมากเลยวันนี้ ต้องไปหาที่เล่น ที่ใหม่นะครับที่หาที่น้ำไม่ลึกเท่าไหร่
อีหวันจากหัวเนาะก่อน
โอ้ยไปทางนั่นน่ะ ที่ไปทางออกไปทางเดียว โอ้หวาน
ตายแล้วลูกกูรับกัน
ไม่ได้
<laughs> กูหัวใจนี่ไห้ร่อนหน้าหัวแตกกับเมือง ต้องโรงพยาบาลอนามัยแล้วเด้ กูได้เป็นดารารู้ก็มูไป กูบ่ย่านกล้องเนาะ แม่น
ดา
เอาทางไหนเดียว
ราเมียหลอดนะบัว
เฮ้ยเมียหลอกที่ไหน
อายุทางไหนเนี่ยทางไหนทางปุ่นเด้
นี่เป็นที่ยังพัน
ดาราแล้วมันล่ม
หวาน อ๋อสาราลม
เราไม่ล่มเขาจังผู้จัดการมาตะกอนเทียแล้ว
ไว้นะ
ชี้ไปอีก
ลบเข้ามาน่ะ
โอ้
หืม
แฟนเธอ
อะ
ลบเข้ามาน่ะ
มันไม่เป็นหยังดอก ควายค่ะควาย ไปแม่สู
แล้วเขาต้องกล้อง ต้องงาน
กล้องงาม
ไม่ยากคือควาย ไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์
ยายใช่ไหมลูก ควายตกใจเว้ยโห ควายตื่นควายตื่น
เป็นเสียงของนี่นะ
เลี้ยวซ้าย
ใต้คือก็ได้เดียว
เออเลี้ยวซ้ายนี่ละตรงนี้ละจอนี้ละ เออ เราไปตั้งนอกกันละพอ เล่นบ้างเนี่ยแม่งสนามกี่เป็ดเถอะ มันสาดยุ่นอ่ะ มองควายลงมาละ
<laughs> เอ้ย
ทำไทยแบบ
โอ้ยให้เขาไปเล่นรถ
ถ่ายรูปเนี่ยถ่ายรูป
<laughs>